ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยกระแสความวิตกกังวลนะคะว่าในไทยจะต้องเกิดปัญหาที่จะต้องล็อกดาวน์กันอีกรอบหรือไม่นะคะผ่านไป1วันค่ะหลังจากที่มีรายละเอียดมีคำยืนยันออกมาว่าทหารอียิปต์และเด็กหญิงจากครอบครัวทูตซูดานติดโควิด -19 และเดินทางเข้ามาประเทศไทยนะคะหลังจากนั้นวันนี้ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะเรื่องของวันและเวลาที่เดินทางเข้ามากิจกรรมต่างๆที่ได้ไปทำในช่วงที่อยู่ในประเทศไทยนะคะเกิดคำถามว่าระเบียบปฏิบัติที่มีอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากนักแต่น่าจะอยู่ที่การนำไปปฏิบัติภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดภายในห้างสรรพสินค้า Passion Shopping Destinator หรือแหลมทองจังหวัดระยอง ยืนยันถึงเหตุการณ์ที่ทหารอียิปต์จำนวน 4 นาย สวมหน้ากากอนามัยทุกคนเข้าใช้บริการช่วงเวลา 11:25 น.ถึง 14:56 น.ของวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นคือคนที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 พวกเขาผ่านการวัดอุณหภูมิร่างกายบริเวณหน้าห้าง ใช้เวลาเดินอยู่บริเวณชั้น 2 และ 3 และไม่ปรากฏข้อมูลว่าได้แวะเข้าเลือกซื้อสินค้าในร้านใด และนี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปขอตรวจเชื้อโควิด -19 ของทหารกลุ่มนี้ที่โรงแรม ช่วงแรกไม่ยินยอม อ้างว่ามีเอกสิทธิ์ แต่ต่อมาเจ้าหน้าที่ขอให้สถานทูตอียิปต์ช่วยเจรจาจนยอมให้ตรวจ
เจ้าหน้าที่เรา นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและก็เจ้าหน้าที่เป็นการทำงานร่วมกันนะครับของทีมสาธารณสุขเราพบว่า จริงๆเขาจะต้องอยู่ในข้อกำหนดคือห้ามออกจากโรงแรมนะครับทางโรงแรมก็ได้มีการทำข้อตกลงแล้วก็พูดคุยกันแล้วว่าห้ามออกมา เมื่อพบว่ามีการละเมิดข้อตกลงนะครับก็พยายามติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ที่ประสานแล้วก็ให้เดินทางกลับไปที่โรงแรม กว่าจะถึงโรงแรมก็ประมาณเนี่ยครับประมาณบ่ายสามทั้งสองกลุ่มบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ เมื่อถึงโรงแรม ก็มีการ เมื่อกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับตามมาตรการก็มีการเจ้าหน้าที่มีการตรวจสวอปทุกคนนะครับในเบื้องต้นเขาไม่ให้ความร่วมมือที่จะตรวจนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามอธิบายแล้วก็ พยายามให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาด้วยเพื่อทำการพูดคุยแต่ว่ายังไม่ได้รับความร่วมมือ เจ้าหน้าที่จึงติดต่อไปยังสถานทูตเพื่อให้เขาได้ยินยอมให้เราตรวจเพื่อจะได้ทราบผลว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่อย่างไรนะครับสุดท้าย ทหารทั้ง 27 คนก็ให้ความร่วมมือในการตรวจ31 คน
คำสั่งสบคที่ 7/2563 2563 เขียนไว้ชัดเจนว่าวิธีปฏิบัติสำหรับลูกเรือ ระบุให้เข้ารับการกักกันณสถานที่ที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ตลอดระยะเวลาที่ผู้เดินทางพำนักอยู่ในราชอาณาจักร ทั้งนี้สถานที่ซึ่งผู้เดินทางต้องเข้ารับการกักกันให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และแนวทางที่ทางราชการกำหนด คำถามใหญ่ก็คือทหารกลุ่มนี้เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งนี้ได้อย่างไร สบค.
เวลา 23 นาฬิกา
อธิบายว่า ประสานผ่านสถานทูตเข้ามาที่กระทรวงการต่างประเทศ
เครื่องบินล่าช้าประมาณ 2 ชั่วโมงจากกำหนดการ
จากนั้นกระทรวงการต่างประเทศเห็นว่ามีข้อยกเว้นให้กับลูกเรืออยู่แล้ว
ทุกคนเข้าของนะครับที่ มีผู้ที่การสนทนา
จึงแจ้งต่อกองทัพอากาศและได้รับอนุญาตให้เข้ามา
นะครับเพื่อที่จะเข้าตรวจ แล้วก็ เราพบว่ามีข้อที่เป็นหละหลวมก็คือ ทางด้านสถานทูตเขาไปติดต่อโรงแรมโดยตรง แล้วก็นำไปสู่การเข้าพักนะครับแล้วก็ทำให้ทีมที่เข้าไปดูแลนะครับมารับทราบทีหลัง แต่พอมารับทราบทีหลัง ก็ทำให้ทีมไม่ได้ลดละขออนุญาตเข้าไปตรวจถึงได้มีกรณีของผลที่เป็นยืนยันออกมา
ด้านนางไลลาอามัด บาฮาอุดีน เอกอัครราชทูตอียิปต์ประจำประเทศไทย ได้ออกเอกสารแถลงการในนามสถานเอกอัครราชทูตอียิปต์แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ทหารอียิปต์ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของรัฐบาลไทย พร้อมขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากนี้เอกสารแถลงการยังระบุถึงความเห็นใจต่อผู้ถูกกระทบ และยืนยันว่าสถานเอกอัครราชทูตได้ให้ความร่วมมือกับทางการไทยอย่างใกล้ชิด เพื่อการควบคุมผลกระทบด้านสาธารณสุข และขอให้คำมั่นว่าสถานเอกอัครราชทูตจะยึดมั่นปฏิบัติตามกฎระเบียบเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโควิด -19 ในประเทศไทย
ทหารอากาศนะครับ
กรณีเด็กหญิงวัย 9 ปี
ซึ่งก็ได้ตอบรับเพราะว่า
ครอบครัวทูตจากซูดาน
กรณีอย่างนี้เกิดขึ้น
ก่อนเข้าไทยตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิด
เพื่อให้คำแนะนำในการควบคุมโรค
-19 และเดินทางมาถึงไทยเมื่อ
ช่วงเวลาเดียวกันกับทาง
10 กรกฎาคม
กรณีของคนที่เขาได้ติดต่อ
คัดกรองเบื้องต้นไม่มีอาการ และเก็บตัวอย่างไว้ตรวจเชื้อ
โรงพยาบาลที่จะรับรักษา
ระหว่างรอผลครอบครัวนำไปเข้าพักที่คอนโดมิเนียม จากนั้นผลออกมาว่าติดเชื้อ แต่ระหว่างนั้นไม่ได้ออกไปไหน หลักปฏิบัติของสบค.เกี่ยวกับคณะทูตเขียนไว้ในคำสั่งที่ 7/2563 ว่า ให้เข้ารับการกักกันในที่พำนักของบุคคลดังกล่าว ภายใต้การควบคุมดูแลของหน่วยงานต้นสังกัดเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 14 วัน นี่อาจจะเป็นรายละเอียดที่ไม่ได้พิจารณาหรือไม่ กรณีนี้จึงทำให้มีการไปพักในคอนโดมิเนียมไม่ใช่สถานทูต